ผมไม่ซีเรียสสบายสบายน้องน้ำมาพอดีเลยมาดูโอ้ยโอ้ย
อ่า ไปเบิ้ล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 
โอ้ยโอ้ยมาเดี๋ยวไปหาที่ดีก่อนเนาะอย่าลืมนะครับผมก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องอะไรเราต้องไปหาที่ดีๆก่อน
อาจารย์ สายฟ้า
มันต้องเป็นที่ที่มันเกี่ยวกับหุ่นยนต์นะเพราะว่า Seed จะได้ออกมาหาเรา ปิดมากันเดี๋ยวไปได้ยินสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ในเกม 3Z Dragon Ball นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเปิดตัวใหม่ที่ชื่อว่า
เอายังพร้อม
ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับผม น้อง Seed แล้วผมมาเปิดผมไม่ได้มาเปิดคนเดียวนะผมมากับชายฉกรรจ์ทั้ง4คนก็คือผมพี่การ์ดเปโดพี่ปอนเปโดแล้วก็พี่เต้ยเปโดเทอร์ริซึมนะครับผมมาแล้วมาดูกันดีกว่าว่าใครจะเจ็บใจและใครจะ หรือว่าใจเจ็บ ปอนพร้อมยัง
พร้อมนะครับ
ใจแตกเลยแบงค์ไม่ใช่ใจเจ็บแต่ใจแตก
ใจแตกสลาย อย่างแรกนะครับผม <coughs> ขอเปิดด้วยสูตรพี่กระหนุนนะครับผม เราจะมองท้องฟ้านะครับผมมองดวงจันทร์แล้วก็เสยเสยอย่างนี้เพื่อเห็นมองดวงจันทร์นะครับผมแล้วเราก็เข้าไปในตู้เลย แล้วคือวันนี้เดี๋ยวผมจะตอนนี้พี่กายกับพี่เตยยังอัปเดตไม่เสร็จนะครับเราก็จะ
เสร็จแล้ว
เปิดสุ่มกับพี่ปอนไปก่อนเดี๋ยวเปิดสลับกับพี่ปอนก่อนแล้วพี่เตยกับพี่กายเดี๋ยวจะตามมาให้นะครับไปแล้วผม เพชรที่ผมเก็บมาเป็นหมื่น
ต้องออกแล้วเนี่ย 10 โลออก
ยางโอ้ คุณคิดอะไรอยู่10
อ่าคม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 
โลออก ขอม้าตัวได้ไหมมาหนึ่งปอนขอดูม้าตัว ไม่มีม้าตัวหรอวะ
มาโตะยังไม่มา มาโตะมาแผ่นหน้า
โอเคตอนนี้เป็นของพี่ปอนนะครับผม
ออกเลยวะ
<coughs> เอ้ยปอนโลแรกเหมือนกันปะ
กินเรือ
เกลือนะครับผม
ไปคลิปนะครับ
แล้วก็อันดับคือต้องบอกก่อนว่าพวกผมไม่มีการันตีกันเลยสักคนนะ อันนี้คือเริ่มตู้ใหม่แบบสดๆอ่ะนึกว่าแบบว่าวัวตายปุ๊บ รวมคอกอะครับผมมาครับผม
แล้ว
เฮ้ยยังกูว่านะ ไอ้ยี่กูได้กินแล้วว่ะ โอเคนะผมเป็นของพี่ตอนนะครับผมตอนนี้ พี่ตอนพี่ กินน้ำก่อน
อ่า
I am
เสียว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 
Atomic Atomic มีได้ชาบูอะ โอเคเดี๋ยว <coughs> ผมว่าเราเปลี่ยนที่กันสักหน่อยดีกว่าไหมเฮ้ยไม่เอาดีกว่า อันนี้มีมขุดทองนะจะออกจากที่เดิมไม่ได้มีขุดทองพร้อมยัง ไปครับ คือผมพูดตรงๆว่าผมมีเพชร20,000ผมเสียเท่าไหร่ก็เอ้ยไม่เอ้ยผมเสียเท่าไหร่ก็ได้ มา กูพูดอย่างนี้เป็นลางดีหรือเปล่าวะ ไม่ดิ ไม่เป็นไรครับผมตายพี่ปอ
แบงค์
<laughs> มันเริ่ม
เอาวะ
จะจริงจังขึ้นทุกทีนะครับผม
ออก
รู้สึกว่ามันจะเริ่มจริงจังโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ปอน
มาแล้วมาแล้ว
ตัวล่าง
โอ้โห
ปอน
มาตา
ไม่เป็นไรเพื่อนรักไอ้เหี้ย
ตบมือบวกหัวล้อมคิดเอา
แต่ว่า
<laughs>
ตอนออกเร็วนะเรามีการันตีด้วย40โลเอง
เออ
30
เปิดต่อเลยผมเปิดต่อครับ
โอ้ยเยอะโอ้ยได้ครับโอ้โหเซียนจัดวิจารณ์เซียนแล้วพี่ชายเซียนแล้ว
เออ
โอ้
ครับพี่แบงค์ครับ
พักก่อนบอลพักก่อนตากล้อง
อะไรยังผมไว้ก่อนนะ
ตอนนี้ปอนเปิด S ไปแล้วหนึ่งครับออกไปนะครับไม่รู้ว่า ผมจะได้บ้างหรือเปล่านะคือถ้าเกมเป็น pattern เดียวกันผมก็ต้องได้ตามแล้วใช่ปะ ยัง
อย่างนะพี่แบงค์ก็เก็บเอาไว้ก่อนเข้ามาก่อน
อย่าบอกนะเพชร20,000อาจจะหมด
20,000ผมว่าน่าจะหมดนะผมแค่
อาจจะการันตีถึงสุด บ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่า
ผมว่าผมแค่ 8,000นะผมว่าแค่8,000ผมได้หมดเลย
เอาดิโอ้มั่นใจมากเลยนะคุณมั่นใจคุณเอาอะไรมามั่นใจครับเนี่ย
เออ ออก เออห้อง
<laughs> ไม่คาดหวังเท่ากับผิดหวังนะครับผมโอ้
ครับผม
ไม่ขำนะวะ ไม่ขำแล้วนะวะ
<laughs>
<laughs> มาลูกพ่อ อย่างก่อน เฮ้ยกูอยู่ในเหวหรือเปล่าเนี่ยลึกจัดเลยวะ
<laughs>
ดันเจียนหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอดูนี่ก่อนนะผมขอดูร้านค้า skin ก่อนนะ
ผมอยู่ใน dungeon หรือเปล่าเนี่ยลึกจริงๆ ตาคุณปอนแล้วครับคุณปอน
ไป
คุณปอนจ๋า
ขอให้ผมขอ
ตูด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 ูตู
อยากไปเปิดทะเบียนจิ้น
อุ้ย
โอ
ไอ้เหี้ยปอน้มึงอยู่ใน dungeon เดียวกูหรือเปล่าเนี่ย ไอ้เหี้ยลึกจัดอะ Made in Abyss ไอ้เหี้ยไม่รู้นะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ดีกว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ดีกว่า
เออ
รูปโปรไฟล์ท่านอาจารย์ยี่สวนอาจจะแบบไม่ค่อยขลังนะครับเดี๋ยวเป็น
ดำดิ่งจัดอะไอ้เหี้ย กว่าจะนี่นะกว่าจะแลก
น้องอาริสน้องอาริส
หรือว่าเติม
เดี๋ยวโทรหาโฮโยก่อนสวัสดีครับผม อันนี้เบอร์โฮโยหรือเปล่าฮะเอ้ยโฮโยหรือเปล่าครับใช่ครับ ส่งตัวมันได้เลยครับผม ID ผม13025257493โฮโย
แล้วมันจริงอะ
โยโฮ ยังไอ้เหี้ยเอ้ยมันอันนี้ไงมันเขาอยู่ต่างประเทศไงมันต้องส่ง
โอ้ยเหลือ
ข้อความเขาไป
กูเหลือ2 โลสุดท้ายแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยโยโฮมึงเอากูลึกจังวะโยโฮ ไอ้เหี้ย
อ่ะ
ฟอน
ไปเลยครับ10 โล
ฟอน
โย โย
เอ้
น้องบอก11 ไหมพี่
พี่แบงค์จะดูของผมกันไหมผมจะทายแล้วนะพี่แบงค์จะดูของผมกันเปล่า
ได้ครับได้ สบายสบายคุณอยากทำอะไรคุณทำเลย
เปิดแล้วนะ
ผมไม่ซีเรียสสบายสบายน้องน้ำมาพอดีเลยมาดูโอ้ยโอ้ย
ไอ้โล
อ่าอ่า ไปเบิ้ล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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบิ้ลจริงด้วย
มึน อย่าบอกได้2ตัวทีเดียวอะ
ปึ้น
ปอนอย่าแล้วปอน
ปึ้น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 
ปอน ปอน ปอนพลัก
บอกเลยว่า
ไอ้ปอนดีๆปอนปอนปอน
บอกแล้วมีเฮ ครูบามา
ปอนปอน
ครูบาพาเฮงเงี้ย
ครูบาพาเฮงปอน
อุ้ย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวนึง
เหี้ยแล้ว
ในโกบตามาช่วยหน่อยในโกตา
ตัวนี้แบงค์บอกไม่กด ตัวนี้แบงค์บอกไม่กดตัวต่อไปนะฮะ
ยิ เฮ้ย พูดแบงค์พูดไม่ใช่แบงค์พูดในโคตะพระมึง
ในโกบตามาเร็ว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 
ละครละคร
มันเป็นตัวอะไรมันตัวอะไรมันตัวที่เท่าไหร่เนี่ย
หน่วย11 น้องบอกว่า 11ก็ได้11ก็ได้นะหน่วยเดียวกันน้องบอก
ไม่รู้ไม่รู้
เมื่อกี้มันตัวที่เท่าไหร่เมื่อกี้มันตัว
อบสคอต
ตัวเก้ามั้งตัวที่เก้ามั้ง
ที่เท่าไหร่
จำไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ยตกใจไอ้เหี้ยพี่มันมาไอ้สัตว์
โอ้พ่อมึงเกต
yes
เออ
yes
อุ้ยปอนแต่ว่าออกอย่างนี้ดีนะปอนมีการันตีเลยสู้น่ะ
อ่ะ
ขอลึก
ใครอยากให้พี่กดเลทกดหนึ่งแต่ถ้าใครอยากให้พี่กดได้ กดเปโดพี่การ์ดมาน้องมา
ๆโอเคครับ
แฮชแท็กแบงค์เปโดเฮ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ยหนึ่งหลุดเลทว่ะเฮ้ย
ใครอยากให้พี่แบงค์รุนเลยนะครับพิมพ์แท็กแบงค์รุนเลยนะ
โอ้ย 3-1ว่ะ ไปครับผม
ส่งกำลังใจ
แต่ว่าโทษทีนะน้อง
ส่งกำลังใจให้แบงค์รุนเลยนะ
พี่ได้กามเข้าเอ้ยกามเอ้ยเอ้ยยัง หุย
พี่ได้เข้าไปสู่ดันเจี้ยนลึกกว่าเดิม
ประตูดันเจียนได้เปิดขึ้นแล้วอะ
แฮชแท็กพี่แบงค์รุนเลยและลึกๆขอแฮชแท็กพี่แบงค์รุนเลย
แฮชแท็กพี่ได้ก้าวข้าม 50% นั้นไปแล้วอะน้องโทษทีว่ะ <laughs> เด็กชายแบงค์เด็กชายแบงค์
เฮ้ย
ไปเบิ้ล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 
9นะครับ 9 9ตัวที่9นะ
ไม่เบิร์นไม่เป็นไรนะ 91
ไม่เบิ้ลไม่เป็นไรนะกลัวหลุดเอง
พี่มาที่พี่เดินทางมาไกลแล้วนะ
แฮชแท็กพี่แบงค์รุนเลยครับอย่าเพิ่งกดแบงค์อย่าเพิ่งกดเดี๋ยวถึงอันที่8แล้วหยุดรอก่อนนะรอแฮชแท็กก่อนนะ
โอเคโอเค
ใครชอบได้
มาพี่ขอพลังด้วยน้องสมพงษ์น้องนานะน้องทาโร่แล้วก็น้องอาคุมะนะครับผมแล้วก็พี่การเปโดพี่เต้ยเปโดพี่ล็อกพี่ปอนเปโด
แฮชแท็กพี่แบงค์ลึกๆรุนเลทนะครับ
เฮ้ยทำไมมันตัวร้อนอย่างงี้วะทำไมกูรู้สึกไม่ค่อยดีเลยวะ
เอ๊ะตัว
แต่กูรู้สึกว่ากูได้นะ
รู้สึกว่ามึงหลุดเลท
เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนใจเย็นๆนะกินน้ำก่อน
ไปแบงค์แบงค์แบงค์ได้นอนแบงค์
กูรู้สึกว่ามึงหลุดเลย
รู้สึกว่า
ดูฟังพูด
ไปครับ
ไม่ใช่นิ่งเกิน
โอ้ย
โอ้ยโดนหลอก
เฮ้ย
โอ้โหลุ้นเลยเขียวเลย
โอ้ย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 
เขียวเลยเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวกูทำใจนิ่งก่อนนึงตอนนี้จิตใจกูแม่งแบบ
แฮชแท็กพี่แบงค์รุนเลทนะครับใครอยากพี่แบงค์รุนเลท
ไอ้ถือโทรหาโยต่อพาราครับโฮโยโฮโย อันนี้ใช่เบอร์โฮโยป่ะครับ อ๋อ
หลุดเลทหลุด
เขาส่งมาแล้วเหรอครับ
หลุดเลท
อ๋อเขาส่งมาแล้วเพื่อน
หลุดเลท พี่แบงค์ได้เกต
โอเคครับเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวผมเปิดเลยนะ
แบงค์ได้เกต เกต เกต
ตัวหน้าใช่ไหมฮะ
เกต เกต เกต
อ๋อ
เกต
ชาวบุญ
เกต เกต
ไม่ขำนะว่ะ
เกต
ไอ้ยี่มันลีลาพาเพลินจัดเลยโอ้
<laughs>
แล้วลูกพี่กูรับจบ
เออไอ้ควาย
แบงค์ 10 โลออกแบงค์
ก็ คู่กูเลยอะหมาแมวคู่กูเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแบงค์ไอ้เหี้ยแบงค์หมา
ไม่ขำแล้วว่ะ
10 โลออกแล้วนะแบงค์
ไอ้แบงค์หมากูแมวอะไอ้เหี้ยคู่กันเลย
พี่ออกเลยปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
dungeon นี้ขอสั้นๆ dungeon สั้นเป็น dungeon สั้นนะครับผม
กูบอกแล้วเจนชั้นที่สองมาแล้วเฮียตกใจ
เดี๋ยวแบงค์อาจจะได้เบิ้ลเบิ้ลนะแบงค์แบบเบิ้ลเบิ้ลเลยอะแบงค์รอบเนี้ย
มันมีอะไรผิดตรงไหนพลาดตรงไหนหรือเปล่าวะ เปลี่ยนท่ากันไม่ใช่เปลี่ยนฝั่งเป็นฝั่ง เคมา ให้แต่พี่แบงค์ลึกๆไม่ใช่นะครับผมหนึ่งเมื่อกี้เท่าไหร่ละสองแล้วเอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งเต้ยหนึ่งหนึ่งใจเย็นเต้ย
อืม
พี่หมาพี่หมา
ได้แล้วเนี่ย
พี่หมาโอ้ย
เออ
กูว่าแล้วคนนี้ทำไมกูรู้สึกไม่ดี คือวันเนี้ยกูบอกให้นะเว้ยคือกูอะ ลื่นอย่างบ่อยอะวันเนี้ยกูอะ
เฮียอะไร
มันเกี่ยววะ
ลาม
กูแบบตื่นเช้ามากูเดินไปหน้าบ้านกูลื่นไอ้เหี้ย แล้วกูไปข้างนอกกูลื่นอีก โอ้ไม่เป็นเพราะดวงไม่เป็นเพราะรองเท้ากูวะ โหว่าแล้วแม่งแปลกๆวันนี้แม่งแบบ
ซื้อเท้าไปแบงค์
มันแบบอย่างเงี้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้พอแค่นี้พอ <coughs> พอแล้วพอแล้วนะครับ เพชรกูแค่พอเลย
มีความสุขว่ะไอ้เหี้ยกูเปิด กูมีแค่8,000เพชร9,000เพชรกูได้ไอ้เหี้ยแบงค์มีเป็นหมื่นไม่ได้
กูปอได้สามโชว์นี่แม่
โอ้
โอ้ยเหลือเกิน
มันหยุดไม่ได้แล้วทำไมพวกเองไม่ให้พี่ดวงพี่วะ เอาอีกพอแล้วน้องก็ไอพี่ยังไม่ได้อาวุธเลยน้องอาวุธยังไม่มา
ไปขอ10เลยไหม10โลท้ายอ่ะ
โอ้ยเกี่ยวไม่ของจริง
โอ้โห
พอแล้วครับพอแล้วครับคุณโฮโยไอ้ยังโฮโยส่งให้ผิดไอดีเปล่าวะ
แบงค์แต่ แบงค์อาจจะได้เบิ้ลนะแบงค์
10 โลท้ายขอ 10โลท้าย10โลท้าย
ฮัลโหลโฮโย ใช่ครับผมโทรไปบอกแล้วทำไมยังไม่ได้ตัวอีกครับเนี่ย
10 โลท้าย โลท้าย10โลท้ายไม่10
ครับพี่
แบงค์โทร
โลท้ายแน่
แบงค์โทรบอกหรือบอกชื่อเปล่า
เอ๊ะโหยมันให้กูบอกว่ากูเอามากดดูไหม
ไอ้เหี้ย
10โลท้าย
แบงค์ลืมแจ้งชื่อให้เขาหรือเปล่าเขาเลยไม่รู้อ่ะ
เขาบอกUID แล้วนะเว้ยเพชรกูหมดแล้ว
อยู่ดีเกลี้ยงเลยนี่
10โลท้ายแบงค์10โลท้าย
ขอไปได้โดน่า
ไปแบงค์บึ้นบึ้นแบงค์บึ้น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 
โอ้มาแล้ว
โอ้ย
yes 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 ขอเบิ้ล5ตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายสบาย
เลยจัดเลยเฮีย
เดี๋ยวพอ แบงค์ได้10โล
หาแจ็คกันหน่อยนะครับผมจาก 28,000 เหลือ 4,000 หายไป 24,000 ถามจริงน้อง มาเดี๋ยวเราสุ่มอาวุธกันต่อนะคือไปกันต่อใช่ไหม
ไปกันต่อ
ไป 10 โลออกแบงค์
แผนที่แล้วพี่ดวงดีแล้วโดนเอาคืนเออจริงวะแผนที่แล้วแม่งแบบเหมือนป้ายยาผิดพี่ขอโทษ พี่ขอโทษกลับคืนมาอันนี้เรามาเปิดอาวุธกันต่อนะทุกคน นี่เดี๋ยวคุณยนต์มาด้วยเลยสุ่มต่อ ตอนนี้แผนที่ว่าจะสุ่มอาวุธของอิฟลินน่าจะได้ยกเลิกนะครับผม
ยูดินมาไหนตู้หน้าเหรอ
พี่นายมาตู้หน้า ยังหมดแรงว่ะ20,000เพชรกู เหมือนแบบไปเล่นคาสิโนอะไรอย่างเงี้ย
ออกเหรอออกเลยไหม ออกเลยไหม
เบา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 เฮ้ยปอน ปอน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 
เกินปอน
ปอนปอน ปอนปอนปอน
1 2 3 1 2 3 4 5นะนี่5นะ
มา
แค่นี้แบงก์ก็จะนั่งไม่อยู่แล้วเนี่ยจะเป็นลมทั้งนั่งไงเนี่ย
ปอนมาปอน ปอนปอนปอน กูนั่งอยู่กูเข่าสุดเลยปอน
2
ปอนอย่านะปอน ปอน
3
ปอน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  ได้
อ้าว
โอเคโอเคอยู่
อุ่น
อ้าว
โอเคอยู่โอเคอยู่
ทำอะไรมัน
อุ่น
อันที่ห้าไม่ใช่เหรอ
ของใครเนี่ยไอ้สัตว์ของใครอะ
ของเกต โอ้โหดูตะกุน
ฮะอะไรอ่ะ
ของเกตทั้งแดงตัวแดงอาวุธและพร้อมเล่น
น้องบอกได้แน่นอนว่ะปอนแต่โทษทีว่ะเป็นของกูว่ะเพื่อน
เออน้องไม่ทันแล้วน้องมันไปแล้วมันออก
ตืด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 
ปอนปอนมายาได้หนีไปหรอใช้ได้นะ อาวุธอะ
ขอดูอีกทีได้ไหมทุกคน
เครียดเลย
อาวุธเกตอะ
เออฉันได้เปิดตัวอนา
พี่ชาย ขอดูอีกทีได้ไหม มาวาโรนี่มา
เออ
โอ้นะ
นั่นก็ตัวอ
โมลี่เลย
เอาดวงมาพี่ชายก่อนนะไม่ขำนะวะน้องสมพงษ์ไม่ขำนะวะ
โนมาลีอะ
ไม่ขำนะวะเพชรหายไปเยอะนะวะ
ไม่ออก
น้ำหมดแก้วแล้วพี่ชายกินน้ำแบบไม่ห้ยุดอ่ะ
โอ
พี่กูนั่งไม่ติดแล้วว่ะนั่งไม่ติดแล้วว่ะ20
เครียดเลย
โลกับ30การันตีนะครับผมมาครับ ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย ไทยนี่รักสงบโอ้โหยังไม่มา
แต่ที่เวิร์กไม่ขาย
โค้ดโค้ดเลยมีใครโค้ดไหม
น้องขอสูตรหน่อยดิเอางี้ดีกว่าใครเปิดกาชาแล้วได้ป่ะมั่งเอง
ไม่มีเลย
จังหวะนี้เก็บเศษเงินหมดเลยเฮีย
พิมพ์สูตรไหมพี่หน่อยดิ น้องใครมีสูตรที่เปิดกาชาแล้วแม่งได้แน่นอนบ้างเอาไหมพี่หน่อยดิน้อง
ไอ้เหี้ย
สาธุมาครับ
ไม่เปิดแล้วไอ้เหี้ย
อ้าว เหลือคนเดียว
ขอดวงด้วยนะน้องสมพงษ์น้องนานะ น้องทาโร่น้องอาคุมาแล้วก็
แบงค์กดเออแบงค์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 ตัวไอ้ตู้
ทุกคนไอ้กูปิดตู้เหี้ย น้องทาโร่น้องอาคุมาแล้วก็
แบงค์กดเออแบงค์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 ตัวไอ้ตู้แบงค์
ทุกคนไอ้กูปิดตู้เหี้ย กูไปปิดตู้
ไอ้แม่งเปิดตัวเหรอ
ใช่
กูไปปิดตู้ กูคิดอะไรอยู่วะกูคิดอะไรอยู่วะ
แลกเศษแลกเศษแบงค์นะ
ก็ได้อยู่แล้วถึงจะเปิดทีละเม็ด
อย่านะกูไปปิดตู้
แบงค์ แลกเศษได้อยู่แบงค์
คิดอะไรอยู่วะเออว่ะใจเย็นนะลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นนะแบงค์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 
แลกเศษแล้วก็มาเปิด
แลกเสร็จได้ก่อนเต้ยใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับผมมีการตื่นเต้นกันเล็กน้อยนะครับผมผิดพลาดทางเทคนิค
เปิดได้10โลนี่เออ
นะครับผม
10 โลเลยไหม
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง
10 โล10 โล
10 โลโกโก้ครันช์
การเป็นเรา ตู้ตัวละคร10 โลไอ้เหี้ย
ไปจ้ะ อันนี้คือมันการันตีหนึ่งอันแล้ว หมุนทองว้าวมาแล้วมาแล้วโลสุดท้ายแห่งความหวัง
หลุดเลยปะ
โลสุดท้ายแห่งอาหวังโอ้
สองสองสอง
แบงค์มีการันตีนี่
ไม่มี
แบงค์มีการันตีไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
หลุดเลทไหมหลุดเลทหลุดเลทถ้าไอ้แบงค์ไม่หลุด
แค่ 25% ถามจริง
ถ้าไอ้แบงค์ไม่หลุดเลทนะกูเศร้ามากเลยนะ
ขอโทษทีปอนว่ะแต่ว่ามึงได้เศร้าอ่ะเพื่อน
โอ้โห
อืม
เอา
แฮชแท็กให้กำลังใจพี่ปอน
อันนี้กูมั่นใจเลยว่ากูชนะแน่แต่ตอนอลิสอะแต่ตอนส่วนตัวกูไม่มั่นใจ ทุกคน สบายสบาย
แต่อะไรอ่ะ
มาเพื่อนๆมา
เพชร 28,000 เหลือ40โอเคนะครับผมลายต่อไปนะครับผมคนไข้รายต่อไปเป็นน้องเต้ยนะครับผม มาดูกันดีกว่าว่าเขาจะ
คนไข้รายต่อไป
รอดหรือเปล่านะ
มา
ทุกคน
ครับผมใน
เร็วมาเร็ว
มีกิจกรรมให้เล่นเอ้ย
วิกฤตครั้งนี้ เยี่ยมหมดแรงครับ
พอแล้วครับมา
โอ้
ให้แท็กให้กำลังใจพี่ปอนหน่อย
แฮชแท็กพี่เต้ยเปโดน้องถ้าอยากให้พี่เต้ยได้ ใครอยากให้พี่เต้ยได้แฮชแท็กพี่เต้ยเปโด พี่เต้ยไม่มีการันตีเหมือนพวกพี่เลย พี่เต้ยมีเพชรประมาณเท่าไหร่อ่ะ
คือพี่
การันตี 1 อัน
15,000 อีก 10 โล
5
การันตี1อันการันตี1อัน
เลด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 
ส่วนใหญ่พวกเปิดวันแรกนะเขาบอกเลย เอางี้ดีกว่าเต้ยคิดอะไรอยู่ตอนนี้ เต้ยคิดว่าไง เต้ยคิดว่าเต้ยจะสามารถก้าวข้าม 50% นั้นไปได้ไหม
แต่ครั้งที่แล้วเขาแพ้ไปแล้ว
เชี่ย พี่ชายเจ็บมาก่อน
ในครั้งนี้ก็
ส่วนใหญ่คนที่เจ็บมาก่อนเนี่ยจะ เขาเรียกว่าไงเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เขาผิดพลาดไปนะ รวมบ้านเมตตาใช่ครับ
โอ้ลึกจังเลย
วันนี้ของเข้าเหรอนะโอเคครับ พี่เปิดกัน
รวมบ้านเมตตา
พี่เกิดกันมีทีมเล่นกันเปล่า พี่มีแซนบี้อยู่เนาะพี่เก็บในคลังไว้แต่ว่าพี่ปอนไม่รู้พี่เตยพี่ก็ไม่รู้
โอ้เรียบร้อย
อะไรอะมีที่แซมมี่คืออะไรแอบบี้อะ
ไม่หมายถึงว่ามีทีมหรือเปล่าตอนเปิดอะ
ลึกจัด
ลึกชาติเฮ้ยคนไข้รายต่อไปชื่อ น้องเต้ยนะครับผม
30 โลแล้ว
เดี๋ยวเขาโทรหาโฮโยให้ฮัลโหลครับโฮโย
ทีมเล่นน่าจะมีอยู่นะครับทีมสายฟ้า
ส่งมาเลยครับผม ใช่ครับ อยู่เซิร์ฟเวอร์ C ครับผมส่งมาเลยครับ อ๋อส่งมาแล้วเหรอครับ ส่งมาแล้วเต้ยเขาบอกโลน่า
โอ้โห
มาเลย
อ๋อตู้นี้ผ่านไปก่อนเป็นตู้มากัดกันนะ
โฮโยบอกว่าส่งมาแล้ว S ตัวหนึ่งแต่ว่าไม่รู้ตัวอะไรเต้ย <laughs> มาเต้ย ตัวที่ไหนอ่ะ 2467
เอ้ย เขาบอกส่งอะไรมานะ
เขาบอกว่าส่ง S มาแล้วแต่ไม่รู้ตัวอะไร
เนโกะ เขาส่งเนโกะมาตะมาหรือเปล่า
มาดูว่า รหัสนี้นะครับเดี๋ยวบอกเลขก่อน 131 210 9672ครับ ใช่ครับ อ๋อโอเคครับสวัสดีครับผม มาแล้วเต้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> เขาขอ SNB ไปนะอุ้ย
โอ้ยลุ้นเลยตัวโผล่มา
ตกใจหมดตกใจหมด
เอสตัวใหม่
เต้ยถ้าอยากลุ้นไหมเต้ยสคริปต์เลย เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
ไม่เป็นไรเพื่อนรัก
เออ
ไม่เป็นไรเต้ยตัวนี้รอบที่แล้วมันก็มาเต้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
เออ
มีความสุขมันล้นออกหูจนแบบตะแคงข้างไม่ได้เลยเหี้ย
เฮ้ยวันนี้ปอนมันคือผู้ชนะเลยเย็ดไหม
พี่เต้ย
ไม่ได้อะไรเลย
ไอเต้ยเข่าสุดว่ะ ก็จ่อพูดไปเรื่อยจัดธรรมดาเฮ้ยไม่ได้พี่ไม่ได้พูดไปเรื่อยนะน้องสมพงษ์บอกพี่มา
โอ้
ฮัลโหล
หมดแล้วไม่เหลือเลย
อยู่เหลือ1,300เต้ย1,300
เหลือสองรอบติดแล้ว
ไม่เป็นไรเต้ยเราค่อยเปิดด้วย
เต้ยไม่เป็นไรมา
โอ
ออก
้
โอ้โห
ไม่ออก อ่ะกลับบ้านนอน
ผู้เจ็บช้ำ
กลับบ้านนอน
หัวเราะทำเหี้ยอะไรเอ้ยเพื่อนกูเศร้า
โอ้ยยี่นี่ขำสนุกกว่ากุย ไม่เป็นไรเติมพลักไม่เป็นไรเว้ยวันนี้หลุดทุกคนนะครับผม
ป้าบอกเพื่อนรักไอ้สัตว์ไม่ยังยิ้มอยู่เลยเหี้ยดู
หลุดทุกคนหลุดทุกคนไอ้การ์ดมาการ์ด
ไอ้การไอ้การ
ไม่เปิดไม่เปิดอะไร
ไม่ต้อง
การ์ด 20 โลอะไรเอ้า
เลยไม่เปิด
แล้วบอก20 โลเอาโลเดียวก็ได้การ์ด
ไม่เปิด
เออ
มา
ไอ้เหี้ยมา
มา
แต่ว่าหลุดทุกคนจริงนะหลุดแบบหลุดทุกคนเนี่ย
เติม เต้ย พี่การ์ดไปดูไฮไลท์หลักของงานนี้มาแล้วน้องแฮชพี่การ์ดไปดูมาน้องอยากให้พี่การ์ดเปิดกิโลพิมพ์มาในเม้นต์น้องพี่การ์ดมีเพชรเยอะมากมีสูตรเขามีสูตรนี่
สูตรที่อะไรเสี่ยวตู้
มีเพชรเท่าไหร่อ่ะ
โหลดนานจัดอะ
20,000 ทำไมมีเพชรทำไมมีแต่คนมีเพชร20,000วะเยอะจังวะ
การ์ดกูว่ามึงได้นะการ์ด
ไอ้ยก
อ่ะโย
โหโหลดเป็นชาติเลย2 โลการ์ดอีกโลนึงอีกโลนึง
ออกเลยเหรอ
เล่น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 เปิดเล่นแหลกกว่าการ์ด <laughs> โหลดก็นานแหลกด้วย
เล่นเกมไวเล่นเกมไว
อีก2 ทีอีก2 ทีอีก2ที
อยากหยอกไปก่อนอยากหยอกไปก่อน
อีก2 ทีการ์ดอีก2ทีอีก3 ทีก็ได้การ์ด
เอ้ยอะไรต่อทีอะไร
สามทีก็ได้หน่อยเห็นปะ3ทีการันตีกัน3ทีการันตี3ทีการันตีการ์ดเพิ่ม rate เพิ่ม rate นะการ์ดมา
อะไร
การ์ด3ทีการ์ด3ทีน้องๆบอกน้องๆอยากดูมากเลยการ์ดแล้ว
ขออีกหน่อยรู้อยากเห็น
ว้าว
เปิดมันทำไมกูไม่ใช้ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ดีใจที่ไม่ออกนะ
อีกทีไป
อยากเห็นอีกรอบขออีกรอบนะขออีกรอบ
ไม่เอา
รอบสุดท้ายการ์ดรอบสุดท้าย
ขออีกรอบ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 
No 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 ไอ้พวกนี้ยุกู
โอ้มันจะเก็บอะไรเยอะแยะวะจะเก็บอะไรเยอะแยะ
พวกนี้ยุกูไอดอล only idol bro
ไม่มาแล้ว
พี่การ์ดรอเปิดไอดอลเพลงคิดตัวดิ เฮ้ยพี่ไม่น่าตั้งชื่อไปเลยพี่ไปตั้งชื่อใหม่แบงค์จีเคน้องโอ้โหโคตรเค็มเลย
ว่าหลังตู้ไปดีหลังตู้
ล้างตัวไม่พอล้างเพชรกูด้วย
ทีนี้มันก็จะไม่ถามแล้วกาการมีเพชรเท่าไหร่แล้วอะกาการมีเท่าไหร่
ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวปิดคลิปก่อนทุกคน สีกี้ได้นะ
ใครทำเพี้ยอะไรไม่รู้ที่รู้กูฟาร์มแล้ว
ทุกคนครับวันนี้ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการสุ่ม Seed นะฮะก็มีความสุขมาก
ตอนนี้มีคนที่เสียใจที่สุดหนึ่งคนนะฮะ
ใช่ครับผม
หนึ่งคนเท่านั้น
ชื่อแบงค์ครับ
ผู้ที่ผิดหวังมากที่สุดนะครับทั้งเกม เป็นเลทนะครับทั้ง
อ๋อเออว่ะ ช่วงนี้เขาแบบว่า
ฮอนไคสตาเดลทั้งเวทิลิงเวฟ
พาม
แม่ง
เต้ย รุนเลยทุกตู้
ฟาร์มเต้ยคลาสสิกเต้ยนะฮะ
พามเต้ยรุนเลยทุกตู้ครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมพวกผม5คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอ้ยพวกผม10คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม น้องโคมาน้องนางน้องสมพงษ์น้อง คือทางการน้องน้องมาน้องกระเชียมันก็ตกใจก็สอนชิมัน
อันนี้บทสวดนะครับ
อาแอบอา